อืม
ก็เลยให้แม่เฮียงไปซื้อบายศรีแบบชุดใหญ่เลยนะเอาชุดใหญ่สุดนะ
ค่ะ
บัดนี้แม่เฮียงก็ไปซื้อเอาสามชุดสามชุดชุดละพันห้า มันก็มีเทียนดอกคู่ใหญ่นั่นใหญ่สุดๆน่ะคู่หนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ผลไม้เก้าอย่าง ไม้เก้าอย่างมันก็มีดอกไม้มีหยังหลายหลายอย่างล่ะ
ค่ะ
กับบัดนี้ก็ ก็เลยว่าพ่อละบ่ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวพ่อสิเอาไป
จ้ะ
พ่อสิเอาไปแล้วก็เอาไปเอาไปบัดนี้
อืม
ก็มีปู่ย่าถุงเงินมือย่าย่าถุงเงินปู่ถุงเงิน
ค่ะ
ยายถุงเงินแล้วก็ยายใบ
ค่ะ
ปู่กว้างมื้อนั้นไปนำกันมีเฮียงบ่ได้ไปเพราะว่ามีเฮียงไปนำเพิ่นบ่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าก็ฟังว่า ก็เพราะว่าได้คืนนึงนั่นล่ะเพิ่นไปเนาะเพิ่นขึ้นมาขึ้นมาถุงเงินก็มา
จ้ะ
มามีเฮียงก็เลยต่อว่าเพิ่นหน่อยหนึงนะ
ค่ะแม่
ไปจั่งใดบ่บอกแม่ไปจั่งใดจังแม่ไปเฮ็ดงานจังบ่ถามแม่ก่อน
อืม
บอกกับแม่บ่ให้ถุงเงินอยู่ว่าถุงเงินให้ฮ้องให้เฮ็ดหยังจังบ่อัน
ค่ะ อืม
ก็มีเฮียงบ่ฮู้มีเฮียงไปเฮ็ดงานกลับมาก็บ่เห็นถุงเงินแล้วก็ยังบ่บอกรอแม่ก่อน
ค่ะ
ก็เลยว่ารอบ่ได้พ่อกับแม่ขึ้นมาเอา
อืม
บัดนี้ขึ้นมาแล้ว มื้อรุ่นมา มื้อรุ่นก่อนมีเฮียงสิมา
ค่ะ
แม่ก็พอเพิ่นมาหาแม่เฮียงเนาะแม่ก็พอเพิ่นมาแม่เฮียงก็เห็นเพิ่นย่างนำทางมา ย่างนำทางบัดนี้แม่เฮียงก็เลยว่ามามาอันแวะกินน้ำกินข้าวก่อนว่าซั่นว่า
จ้ะ
แม่เฮียงเพิ่นลงปากว่ามามาแวะกินน้ำกินข้าวก่อนเพิ่นก็แวะเข้ามาหาเข้ามาหาปู่ดำก็เลยนั่งปู่ปู่กวางนั่งอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าปู่กวางก็เลยว่า อันนั้น หาอิหยังหยังให้เพิ่นกินว่าซั่นว่าแม่เฮียงน่ะไปหาปูสาดปูเสื่อเนาะให้เพิ่นก็หาข้าว
จ้ะ
มันนั้นก็ให้ทหารน่ะอยู่กับทหารให้ทหารไปซื้อ หัวหมู แล้วก็ซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อลาบหมูนะ
อืม ค่ะ
มาแล้วก็พวกอาหารแบบผลไม้อิหยังหลายอย่างล่ะ
ค่ะ
มันก็ให้เพิ่นจัดให้เพิ่นกินกินแล้ว เพิ่นกินเบิดเด้พวกที่ว่าให้เพิ่นน่ะหัวหมูแล้วก็พวก
อืม
สิไก่สิหยังสิกินเบิดก็ว่าอิ่มบ่ล่ะแม่
ค่ะ
อิ่มบ่พ่ออันนั้นเพิ่นเลยว่าอิ่มบ่ล่ะลูกว่าสิเอาอีกบ่เพิ่นว่าบ่เพิ่นน่ะพอแล้วเพิ่นน่ะก็เลยเอาผลไม้ให้เพิ่นเอาผลไม้ให้กินแล้ว
ค่ะ
มันมันก็เว้ากันหลายอย่างล่ะเว้ากันแบบ มันก็เว้าแบบอันนี้ สอนล่ะสอนแม่เฮียงล่ะ มันแม่เฮียงก็เลยว่าก็บ่ได้อยู่มื้อนั้นอีหลีมื้อนั้นไปเฮ็ดงานกลับมาเพิ่นก็บ่อยู่ก็เลยว่าสิเนาะ
ค่ะ
กลับมาเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็ไปแล้ว
ที่ที่แรกกันขึ้นมาแล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นบอกอยู่บอกว่าเพิ่นเป็นพ่อของถุงเงิน
เพิ่นยังบ่ทันได้บอกเพิ่นกินข้าวแล้วพุ่นกินข้าวแล้วแล้วบัด้นี้
อืม โอ
เพิ่นก็เลยเขียนเลขให้เขียนเลขให้แล้วเพิ่น
อืม
อืม
ก็เลยว่า
อืม
อันนี้เป็นพ่อถุงเงินกับแม่ถุงเงินบัดนี้แม่เฮียงน่ะก็เลยดีใจก็เลยให้เนาะ
จ้ะ
ให้แม่เฮียงก็ไปกราบลูบตีนเพิ่นน่ะ
อืม
ค่ะ
ตีนกับมือมือตีนมืออันพ่อมือแม่เพิ่นงามงามงามเลยสวยอยู่แม่เฮียงก็
เออ
อืม
ไปกราบไปไหว้ก็ลูบตีนเพิ่นลูบตีนแม่กับพ่อเพิ่น
บัดนี้ที่แรกเฮ็ดฮู้จักบ่ว่าเพิ่นเป็น
บัดนี้
พญานาค
เอาเพิ่นก็บ่ทันได้บอกเพิ่นก็เลยบอกทีหลังกินข้าวแล้วลูบตีนลูบหยังเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นยังว่า
ติ โอ้
ค่ะ
อืม
เป็นพ่อถุงเงินแม่ถุงเงิน
ถุงเงินนี่เป็นลูกบ่ค่ะ
แม่เฮียงก็เลยดีใจเนาะ
อ่าถุงเงินนี่เป็น
บัดนี้
ลูกพญานาค
บัดนี้เพิ่นก็เลย
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าเป็นพ่อถุงเงินแม่ถุงเงิน
คนรึว่า
เป็นกุมาร
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
อ๋อน้องกุมาร
เออน้องกุมารทองถุงเงิน
ทีหลังอย่าให้เขาให้ได้อย่าให้เขาให้อันหนูบ่ฮู้หนูบ่อยู่หนูบ่อยู่บ้าน
จ้ะ ค่ะ
อืม
เพิ่นมีเรื่องนะมีเรื่องกับพ่อเพิ่นนี่
อืม
ค่ะ
มีเรื่องกับพ่อเพิ่นทะเลาะกับพ่อเพิ่นนี่ล่ะ มีเรื่องกับพ่อแม่บ่ฮู้
อืม จ้ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลย พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นผิดล่ะไปพ่อเพิ่นผิดผิดแล้วแม่เฮียงก็เลยอ่อนยอมให้เฮ็ดให้พ่อเพิ่นแทนพ่อเพิ่นทุกอย่างนะ
อืม เออ อืม อืม
แทนเพิ่นทุกอย่างแบบเฮ็ดหยังสิเฮ็ดแทนทุกอย่างแม่เฮียงก็เฮ็ดให้เพิ่น
อืม
เพิ่นจังได้อ่อนยอมเพิ่นจังได้อันเอาคืนมาให้อะนะ
อืม
มาเขียนเลขให้เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นเขียนเลขให้แม่เฮียงนะ
จ้ะ
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษเพิ่นก็บ่เพิ่นบ่ให้เห็นตัวเลขเด้เพิ่นก็ขวบลงขวบใส่ใส่
อืม
อืม
พื้น
อ๋อคือว่าเพิ่นอั่นตอนเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นบ่ทันให้เห็น
เพิ่นได้เห็น
บัด
มันเพิ่นไปแล้วเพิ่นย่างออกจากบ้านมันแม่ถึงเวลาแม่สิไปแล้วพอสิไปแล้วเพิ่นว่ามันมันสิอยู่ดนบ่ได้
อืม อืม เออ
มันสิไปบ่ได้ระวังสิ
ค่ะ
เออ
อันแล้วก็ไปไปเพิ่นย่างแม่เฮียงก็เลี้ยวนกกลเพิ่นหายแวบไปเลยเด้
เออ
หายไปเลยกับตาเลยเด้
อืม โอ
อืม
วัน้นี้อันเพิ่นเขียนเลขให้แม่เฮียงกลับมาเบิ่ง
อืม
มันมีอันนั้น ห้า ประมาณสามศูนย์ห้าบ่
สามศูนย์ห้า
สาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์สามศูนย์ห้า
อืม
สามห้าศูนย์
เออสามห้าศูนย์สามศูนย์ห้า
เออสิลองเบิ่งเด้อเพราะว่ามันมีไม่เฮียงจุดธูปได้
อืม อันนี้เป็นเป็นเลขปู่พญานาคเพิ่นเอาขึ้นมาจากเมืองบาดาลมาให้
แม่นเพิ่นเอาขึ้นมาจากเมืองวาดาลเพิ่นเอาขึ้นมาให้แม่เฮียง
เอ อแต่
สามศูนย์ห้า
แต่ที่เก่งแล้วถุงเงินบ่ทันได้บอกไม่เฮียง
สามหาศูนย์บ่เพิ่นได้บอก
เออ
วันนี้เพิ่นจะมาบอกทีหลัง
เออ
ของเงินน่ะ
เออ
เงินเพิ่นบอกสามหาศูนย์
อืม
ของแม่ก็พอเพิ่นให้
อืม
ห้าศูนย์สามบ่
สามห้าศูนย์
สามหา
ซ้ำว่าตัวเดียวกันเนาะหกกลับเอาเนาะพ่อเนาะ
เออเออมันกลับกลับไปกลับมานั่นล่ะอืมอืมนั่นเลขตัวเดียวกันกลับไปกลับมา
เพิ่นให้ตัวนี้ วันนี้ วันนี้ก็เลยวันนี้ไม่เฮียงจุดธูปวันนี้ได้อันน้ำปูเสนี่
อืมอืม บ่อันอันอันนั้นเอาแตาของอันลูก
เพิ่นให้
ของปู่พญานาคของน้องถุงเงิน
ปูชนะ
อ่าเพิ่นเอาขึ้นมาให้
เพิ่นให้มาให้ตัวเดียวนั่นล่ะ
เออ อ่าไม่เฮีย
สิลองเบิ่งสิลองเบิ่งเพราะว่า
โอ้ไม่เฮี้ยงก็เลย ไม่เฮี้ยงก็เลยเปิด มาเปิดเบิ่งที่หลัง
แม่ แม่เปิดที่หลังก็เลยเห็นื
อ ม
ก็เลยอันบอกปูดำปูกวาง
เออ
ปูกวางแล้วก็ว่าพอเห็นแล้วล่ะบ่ต้องบอกพ่อดอกแล้ว
โอ้ปู่กวางแล้ว
เอาเห็นยามใดว่าซั่นว่าปูกวางแล้วก็นั่งหันเนาะ
อืม
แล้วว่าเอ้าเห็นยามใดแล้วว่า
แต่ว่าปู่กวางเราเห็นแล้ว
ปูกวางเลยเห็นแล้วเราบอกบ่ต้องบอกเราก็ฮู้
อืม เราบ่ได้เบิ่งยากเราเบิ่งคลิปของเรา
เราเห็นแล้วแล้วว่า
อ
พอืเห็นแล้วบ่ต้องบอกพ่อดอก
ม เออ อืม เห็นว่าเพิ่นเห็นเรียบร้อยแล้วของปู่กวาง อืมบัดนี้ เออ เพิ่นก็ลงไปเลยบ่
ลงไปเลยหันหลังให้เลย
อืม เออ
หันหลังกับแวบไปเลยเนาะ
โอ
แวบกั้บตา
อืมอืมอืม ไม่เฮี้ยงก็เลย เอ่อบ่ได้อั่น บ่ได้ถามบ่ได้หยังเพิ่นอีกเลยบัดนี้
บ่ได้ถาม
เพิ่นก็ไปเลยทุ
เพิ่นบอกแค่นั้น
บัดถุงเงิน
ก็ได้แค่นั้น
ถุงเงินมาเว้าหยังนำบ่บัดนี้
เงินก็บอกอยู่เพิ่นก็ว่าพ่อกับแม่ของเงินเพิ่นว่า
วางเลย อืม
ก็เลยว่าพ่อของเงินคือบ่บอกแม่แน่ก็ย้านอัน
อืม อืม
บ่อยากให้เพิ่นมีหูอันสมมุติสิไปกองสลากเพิ่นสิมาสะใภ้แม่เพิ่นว่า
โอ
อื้ ม
เพิ่นโอ้เพิ่นสิ
ไป กองสลากอยู่วันที่สิบอันสิบเอ็ดนี่ เพิ่นกองสลากแล้วเพิ่นยังสิมาสะใภ้แม่เพิ่นว่า
โอ้
ก็เลย
วันที่สิบเอ็ดคือมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิไปยามใดเพิ่นฮู้ถ้าเพิ่นได้ไป
เพิ่นสิไปกองสลาก
สิไปมื้อแลงล่ะ
โอ
เอ่
้
อแล้วเพิ่นเพิ่นค่อยสิมาเซอร์ไพรส์
ไปมื้อแลง เพิ่นจะมาสะใภ้แม่เฮียง
บ่แม่นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไป
<laughs>
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นี่ล่ะ
เออเซอร์ไพรส์นะครับเนาะเออเออ
เซอร์ไพรส์นะคะเนาะ
เพิ่นก็สิมาบอกอีกทีนึง
แม่
เออ
อื
แต่แ
ม
เพิ่นเขาความฝันน่ะ
ต่เดี๋ยวนี้เพิ่นมานำบ่มื้อนี้
มา
เพิ่นอยู่ไส
อืม
เพิ่นอยู่หุ่นล่ะกับอ้ายเพิ่นพุ่น
โอ
เล่นเล่นอยู่ติ
้ เออ
เพิ่นแล่นบ่เพิ่นนั่งรถอ้ายเพิ่นเพิ่นไป
เออจอดรถไปพุ่นอ่า
อ๋อ
เพิ่นมากับอ้ายกับอันน้อง
เพราะว่า เพิ่นเอารถมาต่างหาก
โอ
อ่าบ่ขี่มานำพ่อกับแม่หมู่บ้านเพิ่นขี่มานำกันหมู่บ้านก็ได้ไปผู้ลุบ
้ บ่ โอ้
อืมไปผู้ลุบฟ้าวมาเห็นแม่เว้าเรื่องนี้ล่ะเพิ่นฟ้าวมาเว้าเลย
ค่ะ อืม
บ่อยากให้แม่เว้าว่าซั่นว่า เออ
<laughs>
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
เนาะ
ขอย้ำนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
อ่า เอาให้แม่จับก็ได้
ค่ะแม่ อ่ะ อันนี้เลขของน้องถุงเงินเนาะ
ครับ ครับ ของปู่เมืองบาดาล
ของปู่เมืองบาดาล
เอาเลขขึ้นมาให้แม่เฮียงนะครับมาบอกแม่เฮียงไว้ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับผม
อันนี้เด้อสามห้าศูนย์แต่ว่าเลขที่น้องสิไปกองสลากนี่
เลข เลขปู่ จักสิได้ตัวใดมือแรงก็ขี้หู
เมื่อแรง แล้วเราสิไปได้ไปตามจังไดบัดนี้พ่อ
อ๋อบ่ตามจังไหนกะคุณแล้วไปบ้านคุณแล้ว
<laughs> สิในนำพ่อสวัยไปได้บัดนี้พี่น้องค่ะ
เออ เออ
เอาเบอร์กันไว้ดีกว่า
อืม
จ้ะ
เอาครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือ แม่เฮียงย่ำเออแล้วปูเมืองบาดาลย่ำมาตลอดเบ้ามาตลอดนะครับน้องถุงเงินเพิ่นกะว่าเอาขึ้นมาให้ตัวนี้
แค่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้
นะครับเนาะ
ตัวเดียว
ล่ะเนาะ
อืม
นี่ล่ะให้พี่น้องซื้อเบิ่งเด้อค่ะลอง
เออ
กับพกเอาโลดเนาะพี่
เบิ่งไว้ว่ากันถือก็
เออ
น้องค่ะ
ซื้อโลด
อ่าครับ
สามห้าศูนย์
มีหยังก็ซื้อไว้หลายแล้วเด้ตัวนี้
อืม
อืม
จ้ะมื้อนึงใครจับไว้หลายแล้วเด้
เออ
มื้อนึงใครจับไว้หลายแล้วเด้
จ้ะ ค่ะ
เมื่อวานก็จับไว้หลายแล้ว
เอาโศกเอามาน้ำกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะสาธุค่ะ
อื มเอาสุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ค่ะ
อืม สำหรับแนวทางของ ปู่เมืองบาดาลครับพี่ครับผม
แม่แม่
เอา
เงินมาน่ะ
อืมน้องถุงเงินบ่นี่พ่อ
อืม น้องถุงเงินมาแล้วบาดนี้
โอ้
ว่ายังไงลูกว่ายังไง
ไม่เอาแล้วอ่ะ
เอา
เอ้า
โอ้
ไม่ชอบตัวนี้เหรอลูก
โอ้ไม่ไม่ให้พูดเลยลูก
อ๋อ
พูดอะไรนะหนูโมโห
อ๋อน้องน้อง้ถุงเงินบ่ให้พูด
โอ อืมแลนมาเลยโบให้เว้าเลยครับพี่ครับผมเพิ่นหามไล่เทียเด้
โอ้ย โอ้
เออ เออเพิ่นหามไล่เทีย
บอกหลายครั้งแล้ว ไม่ให้พูด
เออเอาไม่พูดไม่พูดแล้ว
อืมไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วครับ
อืม เอา
บอกแล้วไง
เออเออเอาอืม
บอกว่าดูคลิปอยู่ก็ไม่ให้
ไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้ว
เออโอ้อืมเอาแม่
พูด พ่อพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถุงเงินไม่ให้พูดเรื่องลงไปบาดาลครับพี่ครับผมอืม
อืม
โอ้ไม่เอานะ
นะครับเนาะ อีกแล้วครับพี่ครับ
อย่าให้ถุงเงินรู้นะ
เออ อืม
อืม
มือนั่นกะมือว่านกะอยู่ผู้ลุกกับบ่ให้เว้าจังซี่นะ
บอกแล้ว ไม่ให้พูดทำไมไม่พูดพี่เฮียงก็ไม่รู้เรื่องเลย
เออ เออ
บอกตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่ฟัง
เออ เออ
เออ ได้ได้เพิ่นได้ยินปุ๊บบ่ได้เลยเพิ่นสิมา
ฟังอะไรเลย
อืม
โลดทันทีโลด
บอกแล้วไงบอกแล้ว
อืม อืม
ไม่ให้พูด
เออเอา
ฟังไม่รู้เรื่องไงที่ของเงินพูดอ่ะ
เออรู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วอืม
เออ
บอกแล้วนะ
เออ
เอาไม่เอาไม่เอาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะ
โอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกลูกเอาเอาตัวนี้ละลูกเอา
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ให้แล้วนะ
ตัวนี้แหละ เออ
บอกไม่ฟังเลย
เออ
อืม
อืม
บอกไม่รู้จักจำ
เออ
ลูกจะไปทวงฉลากคนไหน
เอออืม
ไม่ว่า
บอกแล้ว
เออ
ไม่แล้วนะ
เออ
ไม่พูดแล้วแล้วบอกไม่ให้พูดไม่ให้พูด
เอาเอาลูกไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วครับอืมเออจำ
จำเดี๋ยวจะต่อว่าไม่เฮียงไปแล้วนะ
อืม
เออ
เออ
เออ เออ
ไม่จำเมื่อวานก็บอกไปแล้วบอกไม่ให้พูด
มา เออมาหมู่ว่านนี่มาปุ๊บแบบเดียวกันเลยอืม
อืม
อืมมาทีละพอได้ยินเสียงเว้าปุ๊บเพิ่นสิมาทันทีเลยเพิ่นสิบ่ให้เว้า
บอกแล้ว
อืม
นะเอาไม่ไม่พูดแล้วลูกไม่พูดแล้วอืมวันนี้ถุงเงินมีอะไรไหมลูกจะบอกอะไรไหม
ไม่มีแล้วอ่ะก็บอกแล้วไม่พูด
โอ้ไม่พูดอืม
เออพูดเพื่อนเลยพูดครั้งเดียว
พูด
เออพอครั้งเดียวเพิ่นสิเว้าของเพิ่นเอง
ค่ะอืม
เออเพิ่นสิบ่ให้มีเฮียงเว้าอืม
รู้ไม่จำ
เออ
อืมเพิ่น
มี
บอกแล้วอ่ะแล้ว
สิเว้าเอง
เออ
ก็เปลี่ยนให้ไม่ให้ออกเลย
เออไม่เปลี่ยนลูกไม่เปลี่ยนเออ
โอ้ออกออกนะลูกนะไม่เปลี่ยนนะ
อืม
เออ
พอใจแล้วนะ
อืม เอาไม่เปลี่ยนแล้วเอาตัวตัวนี้แหละลูกไม่พูดแล้วอืม
บอกหลายครั้งแล้วเมื่อวานก็เหมือนกัน
นึกนึกว่าไปเล่นอยู่ทางโน้นไหม อืม
ถุงเงินตามไม่เฮียงตลอดอย่ามาพูดเลยนะ
แล้วโอ้แล้ว แล้วเอาไก่ไปไหนลูกไก่
บอกแล้ว ไก่ไปให้ยายเมื่อวานนี่ไง
โอ
บอกว่าไม่ให้ยายไม่ได้เอาตามพ่อไหวนะ
้ อืม เออโอ้
ต้องมากินอาหารดิมันจะตาย
โอ้
ไม่รู้เรื่อง
พ่อไม่มีเวลาเลี้ยงเนาะ ไก่กี่ตัวลูก
อืม
ห้าสิบตัว
โอ้ไก่ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
อืม
เขาบอกว่าห้าสิบตัวเขาบอกแล้วอ่ะ
เออ เออ
ทำไมถามล่ำไรจัง
อืม
เออเอาอืม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ลูกอืมอืม
แค่นี้แหละไปแล้วหาพี่หนุ่มหาน้องชีนินแล้ว
เออ ครับผมครับครับครับอืม
ค่ะสาธ
เออุเอาไปแล้วครับมาด้านหัน
ไปแล้ว
ได้ยินเสียงบ่ได้ได้ยินว่าเรื่องบาดาลบ่ได้เพิ่นบ่ให้เว้า
<laughs> อืม
ตำตึงเลย อืออืม
อืมไปแล้วค่ะไปแล้วพี่น้อง
เออเอาครับ เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ